สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะ ที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะคลิปในวันนี้อุ๋มมาพร้อมกับ Energy Update สำหรับวัน Full Moon นะคะ หรือวันเพ็ญซึ่งก็ตรงกับวันที่ 16 เมษายน พศ 2565 โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ Channel พลังงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ ตอนนี้อุ่มก็ได้เรียงไพ่เอาไว้หมดแล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดอ่านคำทำนายพร้อมกัน อุ่มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ่มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคนให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ กับ Faith นะคะ เขียนว่า Miraculously, amazingly, everything I need always comes. Love is opening me to receive beyond anything I imagine. แล้วก็เบอร์ 17 นะคะ กับ Clarity แล้วก็ clarify ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ Knight of Pentacles นะคะ หากคุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดอยู่นะคะ ไม่ว่างานที่คุณทำเนี่ยคุณจะเป็นลูกจ้างคนอื่น หรือคุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นนายตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณทำอะค่ะ ขอให้คุณนะคะ เชื่อมั่น อย่างแรกเลยคือต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ว่าสิ่งที่คุณทำ คุณทำมันด้วยหัวใจ คุณทำมันด้วยความสุข คุณทำมันด้วยความรัก คุณใส่ energy ดีๆ พลังงานดีๆของคุณลงไปในงานของคุณ ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำมันจะดูเหมือนแบบ เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้อะ เฮ้ย มันอาจจะดูแปลกใหม่สำหรับคุณหรือคนอื่นๆก็ตามหากคุณตั้งใจทำงานของตัวเองด้วยความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อตัวเองและต่อจักรวาลนะคะ คุณย่อมพบทางออกให้กับตัวเองเสมอค่ะ เห็นไพ่3ใบแรกนะคะ แล้วก็นึกถึงคำพูดที่ดร.มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์เคยพูดเอาไว้ ขออนุญาต quote มานะคะ ว่าคือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเห็นบันไดทุกขั้นน่ะ <laughs> นะที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายถึงเส้นชัยเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นมันทุกขั้นหรอกค่ะ คุณแค่เห็นแบบว่า2 ถึง 3 ขั้นในระยะทางสั้นๆ แบบข้างหน้าที่คุณสามารถที่จะมองเห็นว่าเอ้ยเออข้างหน้าไม่มีหลุมมีบ่อมีเหว หรือแบบกับระเบิดนะ <laughs> นะคะเอาเป็นแบบเหมือนกับว่าค่อยๆเดินอย่างมั่นคงแล้วก็มั่นใจนะคะค่อยๆแบบก้าวไปทีละ1ถึง2หรือ3ก้าวนะคะ แต่คุณต้องมั่นใจกับตัวเองว่าคุณไม่ได้เดินถอยหลังนะคะ <laughs> คุณต้องก้าวไปข้างหน้า โอเค ถึงแม้ว่ามันจะแบบแค่ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องมั่นใจในตัวเองนะว่าคุณไม่ได้เดินถอยหลังนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ มันจะส่งผลดีทั้งต่อตัวคุณเองแล้วก็สังคมในระยะยาวค่ะ เพราะว่าในไพ่นะคะก็คือเป็น Knight of Pentacles แล้วเป็นอัศวินแล้วค่ะอีกไม่กี่ก้าวนะคะ คุณก็จะเป็น Queen สวยๆ สง่าๆนะคะแล้วก็กลายเป็น King ค่ะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณนะคะแล้วก็มองดู ผลผลิตนะคะที่มันงอกงามจากความตั้งใจที่แท้จริงของคุณ เอาละเรามาดูข้อความต่อมากันนะคะ กับ reframe นะคะ This is happening for me not to me มีรูปของของขวัญมาแล้วนะนะคะ แล้วก็เบอร์ 29 นะคะ กับ nurture แล้วก็ clarify Eight of Wands นะคะ เอาละเอาละเห็นไหมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคะ การเป็นอัศวิน เป็น Queen แล้วก็เป็น King นะคะ ถ้าเกิดคุณยิ่งมุ่งมั่นตั้งใจ คุณยิ่งแบบใส่หัวใจ ใส่พลังงานดีๆนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วก็สังคม ความสำเร็จเนี่ยโอ้โหกำลังแบบ <laughs> นะพุ่งพุ่งเข้ามาหาคุณเลยนะอย่างรวดเร็วด้วยนะคะเห็นไหมแล้วก็มีภาพของของขวัญนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังแบบรอคอยข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการได้รับเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือการได้เปิดโอกาสใหม่ๆ ทางธุรกิจของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับของขวัญนะคะ หรือเงินรางวัลที่จักรวาลได้ส่งผ่านมาทางกัลยาณมิตรท่านอื่นๆนะคะในการตอบแทนความดีของคุณนะคะ แล้วก็กับในไพ่ Nurture นะคะ อุ่มคิดได้อีกอย่างหนึ่งว่าการที่คุณนะคะทำความดีนะคะ เพื่อสังคม คุณจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ คุณรู้ดีที่สุดว่าคุณชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเองได้อย่างไรบ้างนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขค่ะ เติมแก้วน้ำของตัวเองให้เต็มค่ะ ก่อนที่จะเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆนะคะ นี่แหละค่ะคือหลักการของ give and receive ที่สมดุลนะคะ เอาละเรามาดูข้อความต่อมากันนะคะกับ make a move แล้วก็ ask for help from others แล้วก็ Three of Swords นะคะ จากที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับสมดุลในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็สำหรับข้อความนี้เนี่ย คือภาพในไพ่นะคะ มีรูปของคน2คนนะคะ ทุกใบเลย นั่นถ้าเกิดจะพูดอย่างแรกนะคะ ก็คือแบบคุณต้องเน้นหนักเรื่องของการปรับสมดุลพลังงานหยินหยางในตัวเองนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการปรับสมดุลนะคะ work life balance นะคะ คือถ้าเกิดคุณให้นะคะให้คนอื่นไปอย่างเดียวโดยที่คุณไม่เติมตัวเองให้เต็มคุณจะเหนื่อยค่ะ แล้วมันอาจจะทำให้คุณ break down ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของร่างกายนะคะ หรือจิตใจ การที่เรามุ่งมั่นตั้งใจ ลุยเต็มที่กับงานมันดีค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องทำอะไร ด้วยตัวคนเดียวตลอดเวลานะคะ ถ้าเกิดคุณจำเป็นที่จะต้องแบบขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ หรือว่าขอความคิดเห็นจากคนอื่นนะคะ ก็ลองขอความช่วยเหลือจากคนอื่นค่ะ ถ้าเกิดเรา อยากจะไปเรียนรู้กับเขานะคะ หรือว่าขอความคิดเห็นจากเขา หรือว่าขอความช่วยเหลือในเรื่องของทุนทรัพย์นะคะ ก็อันนี้ก็เลือกฟังที่มันแมทช์กับคุณแล้วกัน มันไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ เพราะว่าการที่เรายอมรับว่าเฮ้ยสถานการณ์เราเป็นอย่างไร มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขสถานการณ์นั้นหรือปัญหานั้นได้อย่างตรงจุดนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่เหมือนกับแบบสวดอ้อนวอนอธิษฐานจิตนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านอาจจะรับรู้นะคะ แล้วก็ส่งความช่วยเหลือผ่านทางคนอื่นๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เพราะมีรูปของของขวัญ แล้วก็มีรูปของแบบความช่วยเหลือนะคะ พอมองไพ่ทั้ง3ใบนี้แล้วนะคะ แอบคิดถึงคำว่า2หัวดีกว่าหัวเดียว <laughs> นะคะ แล้วก็ภาพในไพ่ใบนี้นะคะโอเค ใช่แหละ คน2คนเขายืนหันหลังชนกันนะคะ หันหน้ากันไปคนละทางเลย โอเค มันอาจจะหมายความว่าคุณกับ partner นะคะ อาจจะมีความแตกต่างทางความคิดนะคะ หรืออาจจะแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ หรือว่าเพศ หรือว่าความชอบนะคะ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะแบบ เห็นไหม เอา ไม้กายสิทธิ์มายิงใส่กันนะ ไม่ใช่ เขากลับกลายเป็นว่าเขาถือแล้วหรือชูไม้กายสิทธิ์ขึ้นสูงขึ้นไป นั่นแสดงว่าเขาสองคน ถึงแม้ว่าเขาจะแตกต่าง แต่เขามีจุดมุ่งหมายหรือจุดหมายเดียวกันค่ะ นั่นก็คือชี้ไม้กายสิทธิ์ขึ้นไปข้างบน เหมือนกับว่าเขาสองคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองแตกต่าง แต่ว่าเขาก็ยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกัน หรือทำงานร่วมกันได้นะคะ เพราะว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายหรือมีเป้าหมายเดียวกัน เอาละเรามาดูข้อความต่อมากันนะคะ กับ meditation to dig deep แล้วก็ remain positive นะคะ แล้วก็เบอร์ 18 นะคะ กับ the moon เอาชนะความกลัวนะคะ ด้วยการทำจิตให้สงบนิ่งนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็คิดบวกค่ะ ให้กำลังใจตัวเองค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะ ความกลัวมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดมาจากอัตตาของเรา สิ่งที่สมองเราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันตัวเราจากอันตราย จากการทำเรื่องสิ่งเสี่ยงนะคะ จากการทำเรื่องบ้าบิ่นบางอย่างนะคะ สมองเราเนี่ยพยายามปกป้องคุ้มครองชีวิตเราอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นจงขอบคุณความห่วงใยของสมองของตัวคุณเองนะคะแต่ว่าเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจากความกลัวเหล่านั้นนะคะ เป็นมา คิดบวกนะคะ ให้กำลังใจตัวเองนะคะ มองเห็นถึงข้อดีของตัวเองนะคะ เพราะเมื่อใดที่คุณรักตัวเองเป็นอย่างแท้จริง <laughs> นะคะ คุณจะรักคนอื่นด้วยค่ะ คุณจะรักแม้กระทั่งศัตรูของคุณหรือคนที่เคยทำร้ายคุณ ทำให้คุณเจ็บปวด ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคำสอนของพระเยซูคริสต์นะคะ ที่ว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเราเองอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ นี่คือเพชรเม็ดงามในจิตใจคุณ ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขคืออัญมณีชิ้นงามที่สุดแล้วที่มนุษย์ทุกคนมีอยู่ เพียงแต่ว่าเราอาจจะฝังไว้ลึกสุดใจ นะคะ ลึกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ ความรักเหล่านั้นแต่เมื่อใดค่ะ เมื่อใดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะคะ เมื่อใดที่คุณแบบเข้าใจถึงความรักแบบไร้เงื่อนไขจริงๆอ่ะคุณจะรู้ว่าเฮ้ยแบบในหัวใจของคุณมันเต็มไปด้วยแบบเพชรเม็ดงามอะค่ะ เอาล่ะ เรามาขอคำแนะนำสุดท้ายจากจักรวาลกันนะคะ อุ่มจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับวันฟูลมูน วันเพ็ญที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2565 ด้วยค่ะ <laughs> ได้ใบนี้เลยนะคะ <laughs> ใบเดียวกับตอนแรกที่ผมถือไว้เลยนะนะคะ ภาพนี้นะเรามาอ่านข้างหลังกันนะคะ เขียนว่า Forget what has already been and wake up tomorrow to a paradise of your own creation นะคะโอเค ปล่อยให้อดีต อยู่กับอดีตต่อไปค่ะ <laughs> นะคะ จริงอยู่ว่าไม่มีใครย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เรามีสิทธิ์เลือกว่าเราเลือกที่จะจมอยู่กับอดีต หรือปล่อยให้อดีตอยู่กับที่ของมัน คุณคือคนเดียวที่มีสิทธิ์เลือกค่ะ เพราะเมื่อใดที่คุณปล่อยวางได้แล้ว ใจคุณจะเป็นสุขค่ะ โอเค โอเค อุ๋มก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะนะ ขอให้คุณได้ใช้ช่วงเวลาวันเพ็ญนี้นะคะ ในการเคลียร์ energy ลบๆนะคะ ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสนุกกับชีวิตต่อไปนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะ อุ๋มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย